หวัดดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเหมียวลงไปเรื่อยคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้กับข้าวแลงเป็นเมนูลาบเนื้อจ้ะพี่น้อง เนื้อที่รวนไว้จ้ะ รวนไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นเนื้อติดมันจ้ะ แล้วก็มีสะไบนาง จะเฮ็ดกับข้าวก็เอาออกมาอุ่นจ้ะ อุ่นให้มันร้อนนิดนึงจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง พักไว้ก่อน ก็มาซอยหอมจ้ะ ได้หอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยอะจ้ะ แล้วแต่บ้านใดเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หั่นเตรียมไว้ใส่จ้ะ กับข้าวบ้านๆ เฮากินยามใดก็แซ่บล่ะจ้ะ กับข้าวเฮาเฮ็ดกินเองจ้ะ บ่ต้องหยังมากมาย กินง่ายๆ เมนูง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็จะมาหั่นผักชีจ้ะ ใส่หอมหลายๆ จ้ะ เป็นคนมักใส่หอมหลายๆ หั่นผักชีเสร็จแล้ว หั่นหอมแดงต่อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กับข้าวบ้านๆ อีสานบ้านเฮา เฮ็ดง่ายกินง่าย บ่ต้องหยังมากมายนะจ๊ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> หั่นหอมเสร็จแล้วจ้ะ มาปรุงกันเลยจ้ะ ปรุงกะความชอบก็อยู่ที่เฮาแหละจ้ะ เฮามักแบบใดก็จัดไปแบบนั้น แต่มื้อนี้จะลาบใส่บักนาวจ้ะ ออกเปรี้ยวนิดนึง ใส่ข้าวคั่วลงไปก็ตามด้วยพริกป่นจ้ะ ผงนัวจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ บ่มักเฮาก็บ่ต้องใส่ <laughs> น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ใส่บักนาวจ้ะพี่น้อง ออกเปรี้ยวนิดนึง รสชาติก็ตามชอบมาเลย บ่มีสูตรละจ้ะพี่น้อง เฮามักแบบใดเฮาก็ปรุงแบบนั้นล่ะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันจ้ะ ลาบเนื้อติดมันหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่หอมที่หั่นไว้อะจ้ะ ลงไปเลย กับข้าวแต่ละมื้อก็นี่ล่ะจ้ะ มักเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะพี่น้อง <laughs> บางมื้อก็ซื้อเพิ่นอยู่จ้ะ แต่ส่วนหลายก็จะมักเฮ็ดกินเอง ใส่หอมลงไปแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เป็นไดจ้ะ น่ากินบ่ ตักลงจานได้เลยจ้ะบาดนี้ ตักลงจานได้เลย ตาแซ่บหลาย ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง